มีวาระพระบาลีที่ท่านกล่าวไว้ว่า พระพุทธเจ้าผู้เป็นพระธรรมราชา ผู้ส่องแสงสว่างไสว ยังไม่เสด็จอุบัติขึ้นเพียงใด ชนทั้งหลายพากันบูชาสมณพราหมณ์เหล่าอื่นอยู่เป็นอันมากเพียงนั้น แต่เมื่อใด พระพุทธเจ้าผู้มีพระสุรเสียงอันไพเราะ ได้ทรงแสดงธรรมแล้ว เมื่อนั้น ลาภและสักการะของพวกเดรัจฉีก็เสื่อมไป ชัยชนะของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราในครั้งนี้เนี่ยมีอยู่ว่า สมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเริ่มประกาศพระพุทธศาสนาใหม่ๆ มหาชนจำนวนมากพากันหลั่งไหลมาศรัทธา และออกบวชตามพระพุทธองค์ ทำให้พวกเดรัจฉีซึ่งเป็นนักบวชนอกพระพุทธศาสนาเสื่อมจากลาภสักการะ เป็นเช่นแสงของหิ่งห้อยในยามที่พระอาทิตย์ส่องแสง ความศรัทธาที่พวกตนเคยได้รับเนี่ยก็กลับถดถอยลงไป ดังนั้น ผู้ที่ไม่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาบางพวก จึงหาทางกำจัดพระพุทธองค์ด้วยการกลั่นแกล้งทุกวิถีทาง พวกเดรัจฉีต่างปรึกษาหารือกันว่า เพราะพระสมณะโคดมแท้ๆ ทำให้พวกเราได้รับความเดือดร้อน ลาภสักการะที่เคยมีก็หดหายไปหมด ถ้าหากปล่อยให้เหตุการณ์ดำเนินไปเช่นนี้เนี่ย เห็นทีพวกเราคงต้องย่ำแย่เป็นแน่ ต้องรีบหาทางแก้ไขโดยด่วน พวกเขาช่วยกันคิดหาอุบายที่จะทำลายพระพุทธศาสนา ในที่สุดก็คิดจะใส่ร้ายพระพุทธองค์ โดยการใช้นางจิญจมาณวิกาเป็นเครื่องมือ สมัยนั้น มีปริพาชิกาชื่อจิญจมาณวิกา นางเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีรูปงามมาก พวกเดรัจฉีจึงคิดที่จะใช้นางเป็นเครื่องมือทำลายพระพุทธศาสนา เมื่อจิญจมาณวิกาเข้าไปในอารามของเดรัจฉี พวกเดรัจฉีก็ต่างยุยงให้นางเป็นตัวแทนในการทำลายชื่อเสียงของพระพุทธเจ้า นางยอมตกลงทำตามคำแนะนำนั้น เย็นวันนั้น พวกเขาก็เริ่มแผนการที่ไม่น่าเชื่อว่า สาวงามอย่างเธอเนี่ยจะกล้าคิดกล้าพูด และกล้าทำในสิ่งที่กำลังนำไปสู่การเสวยทุกข์ทรมานอันแสนสาหัส ในอเวจีมหานรก นางเดินมุ่งหน้าเข้าไปในวัดพระเชตวัน แต่งตัวเรียบร้อย ถือดอกไม้ของหอม เข้าไปสวนทางกับสาธุชนที่ฟังธรรมแล้วกำลังเดินออกมาจากวัด ผู้คนเกิดความสงสัยไต่ถามไปว่า นี่เธอจะไปไหนล่ะ นางก็ตอบกลับมาว่า ฉันก็จะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะสิ ครั้นลับสายตาของผู้คน แทนที่นางจะเข้าไปในวัด กลับแวะพักค้างที่อารามพวกเดรัจฉี ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับวัดพระเชตวันนั่นเอง รุ่งเช้า เมื่อสาธุชนออกจากเมืองจะไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค นางทำทีเหมือนเพิ่งออกมาจากวัดพระเชตวัน ก็เดินสวนทางออกมา ครั้นมีผู้ถามว่า แม่นาง เมื่อคืนเธอไปนอนที่ไหนมา นางก็ตอบกลับไปว่า เมื่อคืนฉันพักอยู่ในวัดพระเชตวันนี่แหละ นางอดทนทำเช่นนี้อยู่เป็นเดือนๆ เมื่อถูกถามอีกก็ตอบกลับไปว่า ฉันพักอยู่ในพระคันธกุฎีเดียวกันกับพระพุทธเจ้า พุทธบริษัทฟังแล้วเนี่ยก็เกิดความคลางแคลงสงสัย ที่เป็นปุถุชนอยู่บางคนก็เชื่อ เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์หนาหูขึ้นทุกวัน ล่วงไป สามถึงสี่ เดือน นางทำทีเหมือนเริ่มมีท้อง แล้วให้พวกเดรัจฉีเนี่ยไปโพลธนาว่า นางตั้งครรภ์กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ่านไปเก้าเดือน นางก็ทำเป็นท้องแก่ โดยเอาไม้กลมวางที่หน้าท้อง แล้วเอาผ้าห่มทับอีกชั้นหนึ่ง เย็นวันหนึ่ง ในขณะที่พระบรมศาสดาทรงแสดงธรรมแก่มหาชน นางก็เดินเข้าไปท่ามกลางมหาชน ยืนต่อหน้าพระพักตร์ของพระพุทธองค์ พลางร้องตะโกนใส่ว่า พระองค์น่ะ ดีแต่แสดงธรรมให้คนอื่น หม่อมฉันครรภ์แก่แล้ว ไม่เห็นมาสนใจเลย ทำไมพระองค์ไม่รีบไปหาสถานที่สำหรับคลอดบุตรของเราล่ะ ถ้าหากพระองค์ไม่ทำเอง ก็น่าจะบอกให้อุปถากให้จัดการให้ก็ได้ นางได้ด่าบริภาษพระตถาคตเจ้าในท่ามกลางพุทธบริษัท โดยไม่มีความละอายต่อบาปเลยแม้แต่น้อย พระพุทธองค์ทรงนิ่งอย่างประเสริฐ พลางตรัสด้วยพระสุรเสียงอันสงบราบเรียบว่า ดูก่อนน้องหญิง คำที่เธอกล่าวนั้น มีแต่เพียงเราและเธอเท่านั้นที่รู้ ทรงนิ่งด้วยพระพักตร์ที่เป็นปกติ มหาชนที่มีศรัทธาตั้งมั่นน่ะก็ไม่หวั่นไหว แต่ผู้ที่ยังมีอินทรีย์อ่อนก็เริ่มเกิดความคลางแคลงสงสัย นางจิญจมาณวิกาด่าปริพาทอยู่คนเดียวไม่ได้หยุดปาก จนเป็นเหตุให้อาสนะของท้าวสักกะเกิดอาการร้อน ทรงสอดส่องทิพจักษุลงมาเนี่ยก็รู้ว่า หญิงงามแต่ใจทรามกำลังกล่าวตู่พระตถาคต ทรงดำริว่า เราจะต้องเป็นผู้ชำระคดีนี้ด้วยตนเอง จากนั้นก็เสด็จมาพร้อมกับเทพบุตรสี่องค์ เทพบุตรได้แปลงเป็นลูกหนูเข้าไปกัดเชือกที่ผูกท่อนไม้ไว้ แล้วทำลมให้พัดผ้าห่มขึ้น นางมัวแต่ยืนด่าไม่ทันระวังตัว ไม้กลมที่มัดไว้ก็กลิ้งตกลงบนหลังเท้าของนาง ทำให้นางได้รับความเจ็บปวดทรมานมาก เมื่อมหาชนรู้ความจริง ก็ต่างพากันไล่ทุบตีนางด้วยความโกรธแค้น นางตกใจมาก เพราะรู้ว่าความแตกแล้วเนี่ย ก็รีบวิ่งหนีจากการลุมทุบตี ทันทีที่รับครองพระจักษุของพระพุทธองค์ไปเท่านั้น แผ่นดินหนา สองแสนสี่หมื่น โยชน์ ไม่สามารถจะรองรับกรรมอันชั่วช้าที่นางได้ทำไว้ จึงแยกออกเป็นช่องเปลวไฟตั้งขึ้นจากอเวจีมหานรก ดูดนางลงไปสู่อเวจีมหานรกทันที เนื่องจากกรรมที่นางก่อขึ้นในครั้งนี้เนี่ยเป็นกรรมหนัก คือไปใส่ร้ายพระบรมศาสดาผู้บริสุทธิ์ จึงได้รับผลกรรมทันตาเห็น เรื่องราวที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงชนะแผนนารีพิฆาต โดยมีผู้อยู่เบื้องหลังคอยชักใยนางจิญจมาณวิกานี้ มิใช่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว แต่ได้เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า ทั้งเกิดขึ้นต่อเหล่าพระสาวกด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดี เพราะแม้กระทั่งพระบรมศาสดาก็ยังถูกกล่าวหามาแล้ว เพราะความประสงค์ร้ายของผู้ที่อิจฉาและไม่เลื่อมใส แต่พระพุทธองค์ทรงเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นมาได้เมื่อความจริงปรากฏ เพราะความจริงก็คือความจริง บางครั้งเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดี จำเป็นต้องอาศัยเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ พระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นของจริงแท้ ของแท้ย่อมทนต่อการพิสูจน์ เหมือนทองแท้ไม่กลัวไฟ และชัยชนะของพระพุทธเจ้าที่ชนะนางจิญจมาณวิกาในครั้งนี้เนี่ยก็ปรากฏในบทพุทธชัยมงคลคาถาบทที่ห้าว่า กัตตวานกัตถมุทรังอิวคัพพินียา จินจายทุตถวจนังชยกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สมเด็จพระผู้มีพระภาค พระจอมมุนี ทรงชนะคำกล่าวใส่ร้ายท่ามกลางชุมชนของนางจิญจมาณวิกา ผู้ผูกท่อนไม้ซ่อนไว้ที่ท้อง แสร้งทำเป็นหญิงมีครรภ์ ด้วยความจริง ด้วยความสงบเยือกเย็น ด้วยวิธีสมาธิอันงาม และด้วยเดชของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ขอชัยมงคลทั้งหลาย จงมีแก่ท่านเทอญ